วัสดีครับ Dusitรถมือสองนะครับ วันนี้พามาชม ยามาฮ่าฟีโน่นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์แยก หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับ หัวฉีด นะครับ เอกสารเล่มโอนภาษีเต็มนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ อ่า ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับเฟืองท้ายหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาเคยเปลี่ยนบ้างหรือยังนะครับ ชุดสีมีร่องรอยบ้างนะครับ ไม่ได้ล้าง โช้คหลังเปลี่ยนมาใหม่นะครับ นี่พรบครบ โอเค คันนี้เปลี่ยนผมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ด้วยนะเนี่ยแต่ไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าล้างก็จะสวย เบรกหน้าหลังใช้ได้ปกตินะครับ พร้อมใช้งาน ใครหาซื้อไปให้ลูกไปทำงานไปเรียนนะครับ นี่หัวฉีด ทีเดียวนะครับ นิ่มๆไหมนิ่มๆนะครับ รีบจัดนะ นะ นิ่มๆเลยนะครับ